อร์มด้วยค่ะ ฟอร์มใหญ่เลย
เนี่ยครับ ดูใบเขาไปดูไปดูใบใกล้ๆดีกว่าครับ
เทียบกับตัวแม่ค้าก็ครึ่งตัวแล้วค่ะ เกือบเกือบสูงเท่าแม่ค้าแล้ว
ดูครับ ใบเขาลายจัดๆลายทุกใบครับเนี่ยครับ
ใช่ลายจัด
สวยมากครับเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ ฟอร์ม
เนี่ยผมชอบใบนี้มากครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้ด่างฮาร์ป
ใบเนี่ยครับด่างฮาร์ปเนี่ยครับ
ค่ะ
สวยมากครับด่าง สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามช่องมือใหม่ลุยสวนทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพาท่านมาพบกับสวนสุพิชชานะครับ วันนี้เป็นไฮไลท์เทปพิเศษนะครับ มอบให้กับผู้ติดตามช่องมือใหม่ลุยสวนทุกท่านนะครับ ว่าเราจะมีต้นไม้อะไรเด็ดๆมานำเสนอนะครับ มาขายแบบเซลล์คืนกำไรให้กับลูกค้าและท่านผู้ชมนะครับ เราไปพบกันกับเจ้าของสวนกันเลยดีกว่าครับ ว่ามีต้นไม้อะไรเด็ดๆดีๆ มานำเสนอขายเซลล์คืนกำไรให้กับลูกค้าครับ สวัสดีครับเจ้าของร้านครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาพบกับเจ้าของร้านคนเดิมนะครับ สวนสุพิชานะครับ หรือน้องเนยนะครับ วันนี้มีต้นไม้อะไรดีๆเด็ดๆมานำเสนอครับ
วันนี้มีเยอะเลยค่ะ จะมาปล่อยเซลล์กุ้ง แล้วก็มีไวโอลีน อันโบไทคอนค่ะ
งั้นรับชมต้นแรกกันเลยดีกว่าครับ
ต้นแรกนะคะ เป็นกุ้ง ก้ามกุ้งด่างค่ะ
ตามกุ้งด่างนะครับ
ตัวนี้เป็นฮาร์ป เดี๋ยวให้ดูต้นกันค่ะ
เดี๋ยว เราไปดูใกล้ๆนะครับ
ใบก็ฮาร์ปแล้วก็ฮาร์ปลงก้าน
เนี่ยครับฮาร์ปลงก้านด้วยครับ
ค่ะ แล้วก็แตกตาใหม่แล้วด้วย
แตกตาใหม่แล้วนะครับหนึ่งตานะครับ
ค่ะ
ใบฮาร์ป
อันนี้หนึ่งพันเก้าร้อยค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยนะครับ
ใช่ค่ะ เราอาจจะไปแบบรวดเร็วหน่อยนะคะ
ส่งฟรีนะครับแม่ค้า
ส่งฟรีค่ะ ต้นต่อไปตัวนี้จะใหญ่กว่าใบที่แล้ว ลายสวยด้วยค่ะ แล้วก็แตกตาแล้วเหมือนกัน อันนี้สองพันค่ะ ตัวนี้จะใบใหญ่กว่าใบที่แล้ว
ตานะครับโอ้ใบเผือกมากเลยครับ แล้วเราไปดูครับเดี๋ยว
นี่ค่ะ อันนี้พันเก้า
ดูความแตกต่างนะครับ พันเก้ากับฝั่งทางนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นกระถางต่อไป อันนี้ก็ก้ามกุ้งด่างเหมือนกัน ลายสวยเหมือนกันค่ะ
ของ
อันนี้ก็แตกเหมือนจะแตกมีอยู่สามใบเลยนะคะ ตัวนี้
อันนี้ครับ นี่ครับหนึ่งหลอดกำลังออกมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้น่าจะบานให้เราเห็นนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้า
อันนี้พันเก้าร้อยเหมือนกันค่ะ
เก้าร้อยนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาฟอร์มใบเดียวก่อน ไปเป็นต้นนี้ ต้นนี้ที่เป็นสีฟ้าๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ สี สีร่วงใสเฉยๆ แต่ว่าเช็ดออกได้ค่ะ
ครับผม
ตัวนี้ก้ามกุ้งด่างใบเดียว ไซส์นี้อยู่ที่พันแปดร้อยห้าสิบค่ะ
พันแปดร้อยห้าสิบครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
ส่งฟรีด้วยต่างหากครับ
ส่งฟรีค่ะ ต่อไปเป็นไซส์ใหญ่ ใบเดียวแต่ไซส์ใหญ่แล้วก็มีแตกตาเหมือนกันค่ะ
ความสูงน่าจะได้ประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรนะครับท่านผู้ชม
ใช่แล้วใบใหญ่มาก
ใบใหญ่มากเลยครับ
ใช่
เนี่ยครับ สีจัดจ้านมากเลยครับ
อันนี้มีกระถางเดียวไซส์ใหญ่
ลายเด็ดมากครับ
ไซส์นี้สองพันห้าค่ะ ส่งฟรี
ความ ความยาวของใบก็ประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ
ใช่ ยี่สิบห้าเซนได้ค่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นฟอร์มกอนะคะ
นี่จะเป็นฟอร์มกอครับ
ฟอร์มสี่ถึงห้าใบเลย แต่ตัวนี้จะเป็นสี่ใบ
นี่
ด่างทุกใบไม่มีหลุดเขียวค่ะ
เรามาดูกันดีกว่าครับ นี่ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เด็ดที่ใบเนี่ยครับ เผือกครับ
ใช่ ตัวนี้ใบเผือก
แบบ เหลืองทั้งใบใบเดียวเลยครับ
อาจจะมีตำหนินิดหน่อย
มีตำหนินิดหน่อยนะครับ
อันนี้ด่างทุกใบค่ะ
ทุกใบนะครับ
ไซส์นี้จะสองพัน
เหลือสองพันนะครับครับ
ค่ะ สองพันส่งฟรีค่ะ
สองพันส่งฟรีครับ
กระถางต่อไปจะเป็น อันนี้ก็ด่างทุกใบค่ะ นี่จะด่างทุกใบ มีสี่ใบเหมือนกัน แล้วก็ไปตัดข้อได้เลย นี่หลอดใหม่ของเขา
เนี่ยครับ ไปดูใกล้ๆครับ หลอดใหม่เนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
กำลังออกตัดข้อได้ครับ
ค่ะ อันนี้สองพันสองค่ะ ส่งฟรี
สองพันสอง ส่งฟรีครับ
ใช่ค่ะ ต่อไปจะเป็นกระถางสุดท้าย
มาชมต้นต่อไปกันเลยนะครับ
ค่ะ ต่อไปจะเป็นกุ้ง ตัวนี้กระถางละหนึ่งใบ เดี๋ยวจะดูตาให้ว่า อันนี้ยังไม่มีตานะคะ อาจจะด่างไม่ค่อยเยอะแต่ก็ด่างเหมือนกัน
เนี่ยครับ
ด่างสวยเลยเลยค่ะ
ดูใบครับ เนี่ยครับ
ค่ะ สองกระถางนี้กระถางละหนึ่งพัน ใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะคะ ราคาถูกๆไปเลยค่ะ ราคาเซลล์ มีสองกระถาง อันนี้กระถางที่หนึ่ง ค่ะ แล้วก็อันนี้กระถางที่สอง ใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะคะ
ครับผม
ต่อไปจะเป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะ อันนี้อาจจะมีตำหนิขอบนิดๆ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ที่ป้ายติดอยู่ที่สองพันแปด แต่ว่าวันนี้จะมาขายเซลล์ให้ลูกค้าค่ะ อันนี้เอาไปสองพันสองค่ะ ส่งฟรีเหมือนกัน
สวยครับท่านผู้ชม ใบใหม่กำลังแตกครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ต่อไปเป็นกุ้งมิ้นท์ ก้ามกุ้งมิ้นท์ สีเขาจะออกมิ้นท์นะคะหรือว่าก้ามกุ้งทอง
เนี่ยครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ
ใช่กระถาง
ไม่ค่อยเห็นนะครับ ก้ามกุ้งทอง
ใช่ค่ะ กระถางละห้าร้อยค่ะตัวนี้ เอาไปตัดข้อได้เลย
นะครับ เป็นฟอร์มกอเลยครับ
ใช่ค่ะ เป็นฟอร์มกอใหญ่เลย
ถ้าอันไอกระถางที่ต่ำราคาต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท คิดค่าส่งยังไงครับแม่ค้า
ก็เจ็ดสิบบวกสิบค่ะ
อ๋อครับ
กระถางต่อไปบวกสิบบาท ต่อไปก็เป็นกุ้งฟอร์มกอนะคะ
กุ้งฟอร์มกอครับท่านผู้ชม
อันนี้มีสามสี่ห้าหกใบ อันนี้ไม่มีหลุดเขียวเลยนะคะ
หกใบเรามาดูกัน
นี่ใบใหม่ขึ้นมาก็ด่างเหมือนกัน
ใบใหม่ก็ด่างนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ อันนั้นเป็นหลอดใหม่ใช่ไหมครับแม่ค้า
ใช่หลอดใหม่ก็ไม่หลุดเขียวแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาเกิดขึ้นมาแล้วห้าหกใบไม่มีหลุดเขียวเลย
ใช่ครับ สวยนะครับ
ใช่
ฟอร์มกอ
ไซส์นี้ฟองกอแล้วก็ใบใหญ่แล้วด้วย ไซส์นี้จะสองพันแปดส่งฟรี
สองพันแปด นะครับ ส่งฟรีครับ
ใช่ค่ะ
เอาไปทำเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะครับเนี่ย
ทำได้เลยค่ะ ต่อไปตัวนี้จะเป็นตัวเด็ดของร้าน
อืม
ถ้าใครเล่นจะรู้ว่าราคาเขาสูง ตัวนี้เป็นไวโอลีนค่ะ
ไวโอลีนครับท่านผู้ชม
ใช่
ใบเขาฮาร์ฟด้วยนะครับเนี่ยครับ
ใช่ดังฮาร์ฟแล้วก็ฮาร์ฟลงข้อด้วยค่ะ นี่
ราคาสูงจริงๆนะครับต้นนี้แต่อยากรู้ว่าแม่ค้าขายราคาที่เท่าไหร่ครับต้นนี้
ใช่ ป้ายติด สี่พันห้าร้อย ค่ะ แต่ว่าจะขายที่ สี่พันสองร้อย
สี่พันสองร้อย
ค่ะ
โอ้โหแม่ค้ามาเซลล์แบบกระหน่ำมากเลยครับ
ใช่ค่ะ ต่อไปจะเป็นอันโบ
ต้นต่อไปเลยครับแม่ค้า
อันโบนี่ก็ไม่พอค่ะ เอามาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ ตัวนี้หนึ่งใบแล้วก็อีก อันนี้แทงตามมาใหม่แล้ว
ครับ
ค่ะ
เนี่ยครับตาเขาด่างลงก้านอีกครับ
ใช่ค่ะ ด่างลงก้านเลย ไซส์นี้ขายที่พันหกค่ะส่งฟรีเหมือนกัน
โอ้ไซส์นี้ ความสูงครับแม่ค้า
ความสูงก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ เซนได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
โอเคครับต้นต่อไปเลยครับแม่ค้าครับ
เดี๋ยวต้นต่อไปนะคะ เป็น อันนี้เป็นอันโบเหมือนกัน อันนี้ก็มาขายราคาเซลล์
อันโบเนี่ยครับ
อันโบสามใบค่ะ ด่างสวยๆเลย
ใบใบใหม่เขาก็ด่างนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ
ใช่ค่ะ ใหม่ๆก็ด่าง
ใบใหม่เนี่ยครับด่างก็ด่างเหมือนกันนะครับไม่มีหลุดเขียวครับสวยครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ไลฟ์ที่แล้วราคาอยู่ สามพันแปดร้อย แต่นี่ติดป้ายไว้ สามพันหกร้อย แต่ไม่ขาย สามพันหกร้อย ค่ะ ขาย สามพันห้าร้อย ส่งฟรี
สามพันห้าร้อยส่งฟรีมาก่อนได้ก่อนนะครับโอ้โห
ใช่ค่ะ สามพันห้าร้อย ส่งฟรี
สามใบด้วยครับ
ต่อไปจะเป็นฟอร์ม ฟอร์มใหญ่ขึ้นมาหน่อย ตัวนี้ตัดได้ ตัดได้เลย
เนี่ยครับ ใหญ่มากครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เขาดูลายเขาก่อนครับดูลายก่อนครับเนี่ยครับลายเขาสวยมากครับอันนี้ใบใหม่
สามใบเหมือนกัน อันนี้จะลายสวยมาก เป็นลายด่างวากิวอะค่ะ
อันนี้เป็นไม้ยอดเนาะแม่ค้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
อันนี้ สามพันแปดร้อย
สามพันแปด ดูดูดูฟอร์มก่อนครับแม่ค้ายกดูฟอร์มก่อนครับแป๊บนึงครับเหมือนแม่ค้าจะรีบนะครับดูครับสวยครับ
ค่ะ สามพันแปดจะมีสองกระถางนะคะ
สองกระถางครับมาก่อนเลือกได้ก่อนเลยครับอันนี้ห้าใบ
นี่อันนี้จะมีอยู่ห้าใบ อันนี้จะมีอยู่สาม
อันนี้ห้าใบ
แต่อันนี้จะแฉกกว่า
ฝั่งนี้จะแฉกน้อยนิดนึงครับ
ค่ะ แต่ว่าด่างด่างจัดเหมือนกัน
จะสวย แต่ด่างสวยนี่ดูใบใหม่ของเขาครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ใบใหม่เขามีแฉกแล้วครับเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนอันนี้ต้นแรกเนาะแม่ค้าต้นที่หนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะสามพันแปด
อันนี้สามพันแปดอันนี้แฉกเยอะเนี่ยครับสวยครับ
ส่งฟรี ใช่ค่ะ มีสองต้น
มีสองต้น
เลือกได้เลยค่ะ ใครโทรมาก่อนก็สามารถเลือกกระถางก่อนได้เลย ต่อไปตัวนี้เป็น เดี๋ยวเอาอันโบให้ดูดีกว่า อันนี้เป็นอันโบเหมือนกัน อันนี้ลายจัดมากเลยค่ะต้นนี้
อันนี้ครับมาดูลายก่อนครับท่านผู้ชม
ใช่
เนี่ยครับลายของเขา
ค่ะ
สวยครับ
แล้วก็กำลังแตก แตกมาอีกหนึ่งหลอด
แล้วกำลังแตกอีกหนึ่งหน่อนะครับแม่ค้าบอกเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยครับด่างลงก้านเลยครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ไซส์นี้พันแปดร้อยค่ะ ส่งฟรี
ไซส์แปดร้อยพันแปดร้อยนะครับ
ใช่ ต่อไปจะเป็น ตัวนี้จะเป็นอันโบอีกต้นหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะใบลายจัดมาก แล้วก็มีหน่อคือหนึ่งหน่อ
เนี่ยครับ ขอดูใบให้ท่านผู้ชมดูใบสักเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยครับดูใบครับใบ
ลายจัดลายวากิวค่ะ
ลายเขาสวยมากครับ
ใช่ อันนี้คือหน่อของเขา
อันนี้ดูครับ ลายลงก้านเรียบร้อย อันนี้คือตาครับกำลังออกมา
ใช่ ค่ะ
เรียบร้อย ต้นต่อไปเลยครับแม่ค้า อันนี้ต้นต้นเท่าไหร่ครับแม่ค้า
ค่ะ พันแปดค่ะ
แปดนะครับ
ค่ะ พันแปดส่งฟรี
ส่งฟรี
ต่อไปจะเป็นไซส์เล็กลงมาหน่อย
อันนี้ไซส์เล็ก
ไซส์นี้ด่างจัดเหมือนกันด่างวากิว
อันนี้ก็ด่างจัดมากครับ
ด่างลงข้อด้วยค่ะ ไซส์นี้จะพันสี่ร้อยส่งฟรี
พันสี่ร้อยส่งฟรีสวยๆครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ ใช่
เนี่ยครับ ใบเขาสวยมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
ลายเขาน่ะจัดมากเลยครับ
ด่างจัด ต่อไปจะเป็น อืม ออเลีย
ออเลีย ช่วงนี้กำลังมาแรงครับท่านผู้ชม
ใช่ ใช่ออเลีย ใครเล่นก็จะรู้ว่าราคาสูงเหมือนกัน
ใช่ครับ อันนี้
ตัวนี้อาจจะด่างน้อยแต่ว่าหลอดต่อไปก็ต้องไปลุ้นขาย แต่ว่าเขาด่างลงข้อนะคะ
อันนี้เห็นไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ เขาติดเหลืองนะครับ
ใช่ค่ะ
ด่าง ด่างเหลือง อันนี้
ใช่
ราคาแรงจริงๆ แต่อยากทราบราคาของแม่ค้าครับ
ใช่ อันนี้สองพันบาทค่ะ ส่งฟรี
สองพัน บาทส่งฟรีโอ้มา
ใช่มี มีหลอดใหม่หน่อใหม่ขึ้นมา
มีกี่ต้นครับแม่ค้า
อันนี้มีกระถางเดียวค่ะ
มีกระถางเดียวมาก่อนได้ก่อนนะครับ
ใช่
ออเลีย
ใช่
ถึงจะด่างน้อยแต่น้องก็ด่างนะครับ
ใช่ ต่อไปเป็น เอ่อ โชคเก้าชั้นด่าง
โชคเก้าชั้นด่าง
ใช่ค่ะ
โอ้ไออันนี้จากคลิปที่แล้วขายราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้า
คลิปที่แล้วปล่อยไปที่สองพันแปด
สองพันแปด
ใช่ค่ะ
แล้วมาคลิปนี้ล่ะครับแม่ค้า
อันนี้จะปล่อยราคาเซลล์ก็คือปล่อยไปที่สองพันสอง
สองพันสอง ครับ
ค่ะ ส่งฟรี
ส่งฟรีด้วยครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เขาก็จะ
ใบเขาสวย
มีตำหนินิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะ อาจจะมีตำหนิหน่อย แต่ว่าเขาแห้งแล้วค่ะ ตัดได้ ตัดตำหนิออกได้เลย
ต้นต่อไปเลยครับแม่ค้า
ต้นต่อไปเอาเป็นใบเลื่อยด่าง
นี่ใบเลื่อยด่าง
ตัวนี้ใบชมพูชมพูมากเลยค่ะ
ใบเขาติดชมพูด้วยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับ
ใช่ชมพูชัดเลย
ชัดเจนครับ
ใช่ค่ะ
แบบพูดง่ายๆถ้าท่านผู้ชมฮาร์ปชมพูครึ่งก้านครึ่งใบเลยนะครับติดชมพูครึ่งใบครับ
ใช่ค่ะ
ลามมาจนถึงฝั่งเนี้ยครับ
ใช่ค่ะ
แจ่มมากครับ
อันนี้ก็มาขายเซลล์ไลฟ์ที่แล้วขายอยู่พันแปดไลฟ์นี้จะขายอยู่ที่พันหก
พันหกนะครับ
พันหกร้อยส่งฟรีเหมือนกันค่ะ
ใบใหม่เขาสวยมากครับ ใบเลื่อยเมื่อกี้อะครับ
ต่อไปจะเป็นสองกระถางนี้
สองกระถาง
อันนี้จันประกายดาว
อันนี้จันทร์ประกายดาวครับ
ค่ะจะมีสองฟอร์ม
นี่ครับ
อันนี้ฟอร์มแรกจะสองพันสอง
ฟอร์มแรก สองพันสอง ครับเนี่ยครับ
ค่ะ แล้วฟอร์มนี้สองพันห้าฟอร์มใหญ่นี่ค่ะ เทียบฟอร์มดู
อ๋อ อ๋อ เทียบฟอร์มก่อนแป๊บหนึ่งนะครับแม่ค้า
ใช่ค่ะ
อันนี้ สองพันสอง
ค่ะ
ฝั่งนี้ สองพันห้า
ใช่ค่ะ
สองพันห้า นี่ติดชมพูด้วยนะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะติดชมพู อันนี้ก็ติดชมพูเหมือนกันค่ะ
เนี่ยครับ เนี่ยครับ อันนี้ชมพูเขาชัดเจนมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ติดชมพูแต่ว่าเขายังไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ อาจจะติดนิด
ต้นเขาก็ยัง ใช่ครับ ต้นเขากำลังเล็กอยู่นะครับ
ๆ ห ต่อไปจะเป็นทีเด็ดนะคะ ตัวนี้
โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงครับแม่ค้า
วินสันดะ
วินสันด่างใหญ่มาก สูงเวอร์
ค่ะ
แล้วก็ใหญ่เวอร์ครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับแม่ค้าเนี่ยครับ
อันนี้สี่พันห้าค่ะ ใครได้ไปคือคุ้มมาก
สี่พันห้า ความสูงนี่โอ้โห แปดสิบเซนติเมตรได้เลยไหมครับ
แล้วก็เป็นฟอร์มด้วยค่ะ ฟอร์มใหญ่เลย
เนี่ยครับ ดูใบเขาไปดูไปดูใบใกล้ๆดีกว่าครับ
เทียบกับตัวแม่ค้าก็ครึ่งตัวแล้วค่ะ เกือบเกือบสูงเท่าแม่ค้าแล้ว
ดูครับ ใบเขาลายจัดๆลายทุกใบครับเนี่ยครับ
ใช่ลายจัด
สวยมากครับเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ ฟอร์มใหญ่มาก
ฟอร์มใหญ่มากครับ
ค่ะ สี่พันห้าส่งฟรี
สี่พันห้าร้อย ส่งฟรีครับ
ค่ะ ต้นต่อไปอันนี้จะเป็นต้นสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นไทคอน
อันนี้ต้นสุดท้ายครับ ไทคอน
ค่ะ
เนี่ยผมชอบใบนี้มากครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้ด่างฮาร์ป
ใบเนี่ยครับ ด่างฮาร์ปเนี่ยครับ
ค่ะ
สวยมากครับ ด่างครึ่งใบ สวยมากครับจริงๆ
แล้วแล้วใบอื่นก็ด่างจัดด้วยนะคะ ไม่ใช่ด่างนิดๆหน่อยๆแต่นี่ด่างสวยมากเลย
แต่แต่ใบ ใบใบนี้ก็ด่างสวยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ผมชอบใบนี้มากกว่าท่านผู้ชม ใครมาก่อนได้ก่อนนะเนี่ย
ใช่
สวยมากเลยครับ ใบเนี่ย
อันนี้จะสวยมาก
อันนี้ ราคาที่เท่าไหร่ครับแม่ค้า
อันนี้จะสี่พันเก้าค่ะ
สี่พันเก้าร้อย กี่ใบครับแม่ค้า
ใช่ อันนี้มีอยู่ห้าใบ ใบฮาร์ปหนึ่งแล้วก็ด่างจัดๆอีกสี่ใบค่ะ
ห้าใบนะครับ โอ้โห ฟอร์มใหญ่มากครับ
ค่ะ
แล้วก็กระถางก็ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เล่นซะแม่ค้าถือจนหลังแอ่นนะครับ
ใช่ค่ะ <laughs>
ต้นต่อไปเลยครับแม่ค้า
ต่อไปเป็นช้างด่างเหลือง
ช้างด่างเหลือง อันนี้
ค่ะ
อันนี้ลูกช้างนะครับ
ใช่ อันนี้ไซส์นี้เก้าร้อยห้าสิบค่ะ
ไซส์นี้เก้าร้อยห้าสิบ
คนหาเยอะเหมือนกัน ช่วงนั้นที่ถ่ายคลิป
โอ้โห เขา
ไม่พอเลยค่ะ
ใบเขาติดด่างเหลืองทุกใบนะครับ
ค่ะด่างจัด
อันนี้ อันนี้ใบเก่านะครับ อันนี้ก็เป็นใบที่สอง
ค่ะ อันนี้ใบที่สาม
อันนี้ใบที่สามที่กำลังมาแต่ก็ด่างนะครับ
ออกมาก็ด่างจัดเหมือนกันค่ะ ค่ะ
น้องด่างนะครับ
เก้าร้อยห้าสิบ
ครับ ก็ราคา เก้าร้อยห้าสิบ ส่งฟรีไหมครับแม่ค้าต้นนี้
อันนี้ไม่ส่งฟรีค่ะ ค่าส่งอาจจะคิดแค่ห้าสิบบาท
อืม ครับ
ค่ะ ต่อไปเป็นกวัก กวักด่าง กวักใบโพด่าง
กวักใบโพด่างครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ด่างทุกใบ
ตัวนี้ก็จะมาปล่อยราคาเซลล์เหมือนกัน
ราคาเดิมเท่าไหร่ครับแม่ค้า ราคาตอนนั้น
ราคาเดิมอยู่ที่พันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
นะ
ตอนนี้จะมาปล่อยพันถ้วน
พันถ้วนครับโอ้โหมาก่อนได้ก่อนนี่ใบใหม่เขาออก
ส่งฟรี ใช่ค่ะ
ใบใหม่ใช่ไหมครับแม่ค้า
อันนี้น่าจะเหลือแค่กระถางเดียว
อันนี้ใบใหม่เนาะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นใบใหม่
ใบใหม่สวยมากเลยครับ
<laughs>
สวยจริงๆครับ
ค่ะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ต้นไม้ที่มาขายเซลล์
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ อันนี้คือหมดแล้วใช่ไหมแม่ค้าที่จะขายเซลล์
หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ
ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกับช่องมือใหม่ลุยสวนด้วยนะครับ อันนี้ฝากไว้ด้วยครับกับสวนสุพิชชานะครับ จำหน่ายไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลและไม้ทุกชนิดนานาพันธุ์นะครับ งั้นก็ต้องขอขอบพระคุณเจ้าของร้านมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ ครับ ขอบคุณมากครับ